สวัสดีครับพวกผมจารย์บี ปิศาจแดงนะฮะวันนี้ผมจะมาปรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะฮะระหว่างแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยเฝ้าบ้านนะฮะ รอรับการมาเยือนแมวดำซันเดอร์แลนด์นะฮะ เรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูก่อนเลยนะฮะ คาดว่าวันนี้เนี่ย เด อาร์ ยังคงยึดมือหนึ่งเช่นเคยนะฮะส่วนแบ็คขวานะฮะ คงเป็นอันโตนิโอวาเลนเซียเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าสองนัดล่าสุดที่เขาลงเล่นเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะฮะ เพราะว่าส่วนหนึ่งด้วยมาโดดาเมียของเราเนี่ยฟอร์ม drop แล้วก็ตกลงไปนะฮะให้เขาพักบ้างนะฮะ ส่วนแบ็กซ้ายนะฮะน่าจะเป็นอาจารย์ยังหรืออาชียังนะฮะ เพราะว่าจากที่ แมตช์ที่เจออิปสวิชทาวน์เนี่ยเขาก็ทำผลงานได้โอเคระดับหนึ่งน่าจะได้ยืนแบ็กซ้ายอีกนัดนะฮะส่วนที่ไปที่คู่เซนเตอร์นะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิม ดาริบินแล้วก็คริสมอลลิงนะฮะเพราะทำผลงานได้ดีเหลือเกินนะฮะฤดูกาลนี้ ข้ามไปที่คู่มิดฟิลด์นะฮะ คู่มิดฟิลด์คาดว่าน่าจะเป็นหม้อแกงชเนแรงนะฮะได้ลงปักหลักนะฮะหลังจากได้พักในเกม อ่าแคปิตอลวันคัพนะฮะที่เจอกับอิปสวิชนะฮะเขาไม่ได้ลงคงเก็บแรงไว้เล่นแมตช์นี้ แล้วก็คู่มิดฟิลด์เขาคาดว่าน่าจะเป็นพี่ประหลัดของเรานะฮะหรือไมเคิลคาริกนะฮะเพราะว่าบาร์ตี้ของเราเนี่ย จำศึกมาแทบทุกแมตช์เลยนะฮะ ดูท่าแกน่าจะได้พักเกมนี้นะฮะหรือว่าอาจจะได้ลงครึ่งหลังนะฮะอาจจะผัดกันคนละครึ่งเหมือนเดิม ครึ่งแรกพี่ประหลัด คาริกครึ่งหลังบาร์ตี้นะฮะเหมือนเช่นเคยผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ส่วนปีกขวาเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากมาต้านะฮะเหมือนเดิมส่วนปีกซ้ายก็เป็นใครไม่ได้เหมือนกัน น่าจะเป็นเมมฟิสนะฮะคนนี้ผมก็เชียร์เขาอยู่ให้เขายิงให้ได้สักทีนะฮะแมตช์ที่แล้วเขายิงชนเสาเนี่ยล็อกอย่างสวยเลยนะแต่ก็ไม่ได้ประตู โอ้โหเหมือนยังไม่มีดวงนะแต่ผมเชื่อว่าแมตช์นี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเขาน่าจะน่าจะมาได้แล้วผมว่านะ เชื่อเหอะเพราะเหมือนเขาจับจังหวะ บอลพรีเมียร์ลีกเริ่มได้แล้วนะผมว่าน่าจะมาแล้วไปดูที่หน้าต่ำนะฮะหน้าต่ำน่าจะเป็นกัปตันของเรานะฮะเวนรูนี่เหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่แมตช์ที่แล้วเนี่ย ในบอลถ้วยเนี่ยเขาทำประตูได้ผมว่าน่าเขาเขาน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะทีเดียว อาจจะทำผลงานได้ดีในแมตช์นี้นะฮะ ไปดูที่หน้าเป้านะฮะเป็นใครไม่ได้เลยฮะคนนี้ฟอร์มร้อนเหลือเกินนะฮะลงสนามสี่นัดยิงสี่นัดนะฮะทุกรายการนะฮะ โอ้โห ผมก็เชื่อว่าแมตช์นี้อาจจะได้ยิงอีกเดี๋ยวดูสิ <laughs> เชื่อผมเถอะเหมือนแบบว่ายิ่งยิงยิ่งมั่นใจขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับมาติเอานะฮะผมก็ลุ้นให้เขายิงอีกนะฮะให้ฮอตฮอตไปเลยนะฮะ ลุ้นดาวซันโวไปเลยนะฮะตามดาวซันโวแค่สองเมตรเอง จากมาเลสแล้วก็ คัลลัมวิลสันของบอร์นมัธเนี่ยเขาทำได้คนละห้าประตูนะฮะส่วนเราทำได้สามประตูในพรีเมียร์ลีกนะฮะผมเชื่อว่ามาติเอา อาจจะแซงได้นะฮะนัดนี้ผมขอให้เขายิงซะ นะ <laughs> นะฮะ ส่วนเกมในวันนี้เนี่ยผลจะเป็นยังไงเนี่ยผมเชื่อว่านะฮะจากที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ย ห้านัดหลังสุดเนี่ย เขาไม่เคยชนะใครเลยนะฮะในพรีเมียร์ลีกเขา ฟอร์มบู่มากนะฮะและเราเล่นในบ้านด้วยนะฮะผมเชื่อว่าเรารอดาหน้าถล่มแน่ๆนะฮะผมเชื่อเราใส่เต็ม max แน่นอนนะฮะ แล้วเจอกับซันเดอร์แลนด์ด้วยที่แบบเป๋มาแบบนี้นะฮะต้องซ้ำนะฮะซ้ำให้ เยอะๆหน่อยนะฮะ <laughs> กำลังเมาหมัดอยู่นะฮะ ผมเชื่อว่าคืนนี้เนี่ยน่าจะมีข่าวดีนะฮะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจแรงเชียร์เชียร์ไปพร้อมๆกันนะฮะตอนบอลเตะนะฮะ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับผมนะฮะอยากให้ใครลงตรงไหนหรือว่าอยากให้ให้ใครลงตรงนู้นตรงนี้ตำแหน่งนั้น นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นอาจจะ ไม่ตรงกับผมก็มาแสดงความคิดเห็นมาแชร์ความคิดเห็นที่ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ส่วนนี้เนี่ยผมขอจบการปรีวิวก่อนเกมการแข่งขันคู่แมนยูไนเต็ดกับซันเดอร์แลนด์ไว้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ